สำหรับหมายเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ น้องณัฐพรอิ่มสุขศรีนั่นเองค่ะวันนี้น้องจะมาร้องในบทเพลงนะคะน้ำเต็มแก้วศิลปินต้นแบบคือคุณดายโดฟินนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้จะมากับบทเพลงน้ำเต็มแก้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะของไดโด
ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพลงนี้นะคะ น้ำเต็มแก้วนะคะ อาจจะเหมาะกับเพลงที่เหมาะสำหรับคนนะคะ ที่กำลังไปรักคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ วันวันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่า ยิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลยท้อ จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่า แต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่ เปิดใจที่นะเธอ รักหน่อยรู้หน่อย ความรัก จากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเริ่มหาย ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา ทุ่มเทเท่าไรมันก็ล้นเท่านั้น ไม่อาจสัมผัสเข้า ถึงสักครั้ง ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเริ่มหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเริ่มหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะจบลงแล้วนะสำหรับบทเพลงน้ำเต็มแก้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันเล็กน้อยตื่นเต้นไหมคะวันนี้
มากที่สุดค่ะ
มากที่สุดเห็นแล้วหลังเวทีถึงขั้นต้องไปบอกว่าสู้ๆนะคะน้องเอาละค่ะ
เป็นครั้งแรก เป็น
เดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์กันค่ะ
ครับก็จากเมื่อวานกับวันนี้เปรียบเทียบแล้ววันนี้ดีขึ้น
ค่ะ
ตื่นเต้นน้อยลงนะครับ ก็ acting เพิ่มขึ้นครับดีขึ้นเยอะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการด้วย ขอบคุณน้องด้วยนะคะเดี๋ยวพบกับหมายเลขต่อไปเลยแล้ว
ใช่ค่ะ